วิทยาศาสตร์นะคะลูกหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูกเล่มนี้ขึ้นมานะคะเปิดไปที่หน้า 160 นะคะลูกเราเรียนถึงหน้า 159 แล้วใช่ไหมลูกที่เวลากลางวันและเวลากลางคืนนะคะลูกอันนี้เวลากลางคืนเวลากลางคืนเราจะเห็นอะไรคะดวงจันทร์กับดาวเวลากลางวันเราจะเห็นอะไรคะดวงอาทิตย์วันนี้ครูจะมาอธิบายหน้า160ครูจะอธิบายว่า ดวงอาทิตย์มีลักษณะอย่างไรนะคะดวงอาทิตย์นะคะเวลาเราตื่นนอนตอนเช้าเราก็จะเห็นแสงสว่างอยู่รอบขอบฟ้าที่ขอบฟ้าใช่ไหมลูกแสงสว่างที่เราเห็นอยู่ขอบฟ้านั่นแหละคือดวงอาทิตย์ค่อยๆขึ้นมาตอนแรกๆก็จะเป็นดวงเล็กๆก่อนนะคะดวงเล็กๆก่อนขึ้นมาก่อนพอ เต็มที่มีแสงเต็มที่แล้วมีก็จะเป็นดวงไฟดวงใหญ่นั่นคือดวงอาทิตย์สังเกตด้วยนะคะลูกสังเกตด้วยนะคะดวงอาทิตย์เขียนยังไงนะคะลูกเราอิงเข้ากับวิชาภาษาไทยได้นะคะดวงอาทิตย์เขียนแบบนี้นะคะลูกดวงอาทิตย์เป็น ดาวเป็นดาวฤกษ์นะคะเป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเอง จำไว้ ดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองเราเรียกว่าดาวฤกษ์ดาวมีสองชนิดคือดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์นะคะลูกแต่ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเองเป็นรูปทรงกลมนะคะทรงกลมมีขนาดใหญ่ ดวงอาทิตย์นี้จะให้พลังงานความร้อนแล้วก็พลังงานแสงเวลาเราตากผ้าเห็นไหมเราก็ใช้แสงจากดวงอาทิตย์ได้ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกเห็นไหมพอเย็นปุ๊บดวงอาทิตย์ก็จะตกลงไปนะคะขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตกดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์มีลักษณะทรงกลมให้พลังงานความร้อนแล้วก็พลังงานแสงจำไว้นะลูกอันที่สองดวงจันทร์ดวงจันทร์จะส่องแสงสว่างในเวลากลางคืนดวงจันทร์เห็นไหมดวงจันทร์จำคำว่าดวงจันทร์ไว้มีลักษณะเป็นทรงกลมเหมือนกันมีขนาดเล็กดวงจันทร์นี้เป็นบริวารของโลกนะคะลูกดวงจันทร์จะไม่มีแสงสว่างในตัวเองเราเรียกว่าดาวอะไรคะดาวเคราะห์นะคะดาวเคราะห์จะไม่มีแสงสว่างในตัวเองดวงจันทร์จะมีสีเหลืองนวลนะคะเขาได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์เนี่ยได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะเพราะแสงจากดวงอาทิตย์ส่องไปกระทบดวงจันทร์แล้วก็ดวงจันทร์ก็สะท้อนมาอย่างโลกของเรานะคะดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์นะลูกไม่มีแสงสว่างในตัวเองจำไว้นะเปิดไปหน้า 162 ถ้าเราจะสังเกตเห็นดวงจันทร์ดวงจันทร์จะมีลักษณะ หลายรูปร่างเปลี่ยนไปนะคะลูกถ้าเต็มดวงถ้าวันไหนคืนพระจันทร์เต็มดวงก็จะเป็นแบบนี้และดวงจันทร์ก็จะค่อยๆนะคะค่อยๆหายไปแหว่งไปแหว่งไปเรื่อยๆนะคะทำไมถึงแหว่งไปเรื่อยๆจะเปลี่ยนไปแต่ละคืนที่เราเห็นดวงจันทร์นะคะเปลี่ยนเป็นเสี้ยวมั่งหรือบางคืนก็ไม่เห็นดวงจันทร์เลยก็เพราะอะไรคะเพราะว่าดวงจันทร์นั้นหมุนรอบตัวเอง และขณะเดียวกันก็หมุนรอบโลกด้วยก็โคจรรอบโลกไปด้วยเมื่อดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่ง ต่างกันแสงที่สะท้อนกลับมายังโลกมนุษย์เราก็จะมีมุมที่แตกต่างกันไปนะเพราะฉะนั้นดวงจันทร์ก็จะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปในแต่ละคืนนะคะจะไม่เหมือนเดิมนะคะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าที่ดวงจันทร์ฟังที่ดวงจันทร์มีรูปร่างไม่เหมือนเดิมเพราะว่าดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองแล้วก็ไปโคจรรอบโลกตอนนี้นักเรียนอยู่ป.1 นักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจแต่นักเรียนจำไว้ให้ฝึกจำไว้นะคะจำไว้วันละเล็กละน้อยเดี๋ยวก็จะรู้เองนะคะลูกพอโตไปก็จะรู้ต่อไปอันที่3คือดาว ดาวนี้เราจะเห็น เวลากลางคืนเวลาที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งไม่มีเมฆฝนนะคะก็จะเห็นดาวเต็มท้องฟ้าเลยมีแสงระยิบระยับเลยดาวบางดวงนะคะบางดวงก็หยุดนิ่งไม่มีแสงระยิบระยับบางดวงก็มีแสงระยิบระยับบางคืนที่เรามองไม่เห็นดวงจันทร์เราก็จะมองเห็นดวงดาวชัดเจนขึ้นนะคะดวงดาวจะส่อง สว่างเต็มท้องฟ้า เราจะมองเห็นได้ไม่มากนักหรอกบางทีเราก็มองเห็นได้ไม่มากถ้าเราจะมองเห็นเราจะมองเห็นดาวได้ไม่มากนักนะถ้าในคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงแต่ถ้าพระจันทร์ไม่เต็มดวงนะคะก็เราก็จะเห็นดวงจันทร์เราก็เห็นดวงดาวได้ ส่องสว่างระยิบระยับเลยดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองเราเรียกว่าดาวฤกษ์ดาวฤกษ์นะเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วมีอะไรบ้างคะเมื่อกี้พูดไปมีดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์และมีอีกดาวหนึ่งคือดาวเหนือ ดาวเหนือ จำไว้นะคะลูกจำไว้นะเห็นไหมเขาบอกว่าดาวเหนือมีแสงสว่างในตัวเองเราเรียกว่าดาวฤกษ์ส่วนดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองเรียกว่าดาวเคราะห์ก็เช่นโลกของเราหรือก็พระจันทร์อย่างเงี้ยดาวศุกร์เนี่ยไม่มีแสงสว่างในตัวเองเราเรียกว่าดาวเคราะห์นะคะ ต่อไปดูหน้า164นะคะหน้า164ครูจะให้นักเรียนสังเกตดาวบนท้องฟ้า อธิบายสาเหตุที่มองเห็นดาวบนท้องฟ้าในเวลากลางวันได้นะคะ ที่มองเห็นดาวบนท้องฟ้าในเวลากลางวันเราคาดคะเนคำตอบเอาไปเลยเรามองไม่เห็นดาวบนท้องฟ้าในช่วงเวลากลางวันเพราะมีแสงสว่างของดวงอาทิตย์มากลบแสงของดาวเห็นไหมคะลูกเรามองไม่เห็นดาวบนท้องฟ้าในช่วงเวลากลางวันเพราะมีแสงสว่างของดวงอาทิตย์มากลบแสงของดาวนะคะลูก ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเองจะส่องสว่างมากนะคะก็จะกลบ แสงของดาวทั้งหมดเลยอันนี้วิธีการทดลองเขาบอกว่าให้คุณครูเนี่ยหาอะไรคะหากระบอกไฟฉายกระบอกเล็กแล้วก็กระบอกใหญ่ ฉายไปที่อะไรคะ ฉายไปที่กระดานดำนักเรียนลองใช้กับไฟฉายที่บ้านของนักเรียนนะคะ เอากระบอกเดียวก่อนนะคะลูกไฟฉายกระบอกเล็กก่อนฉายไปที่ผนังปื๊บเลยเราก็จะมองเห็นแสงไฟจากกระบอกเล็กที่ ผนังห้องใช่ไหมคะลูกพออีกอันนึงให้เรียนเอากระบอกใหญ่มาใหญ่กว่าอันเดิมอีกฉายไปทับกระบอกเล็ก พอเอากระบอกใหญ่ฉายไปปุ๊บเราก็จะมองไม่เห็นแสงของกระบอกเล็กและที่ผนังห้องแล้วใช่ไหมคะที่มองไม่เห็นเพราะว่าแสงของอะไรคะ แสงของ เราเปรียบเทียบว่ากระบอกใหญ่เป็นดวงอาทิตย์กระบอกเล็กเป็นดวงดาวหรือดวงจันทร์นะคะเป็นดวงดาวก็ได้นะคะลูกเราจะมองไม่เห็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าแสงสว่างของดวงอาทิตย์มากลบของแสงของดาวใช่ไหมคะลูกกระบอกใหญ่ ฉายทับกระบอกเล็กเราก็จะเห็นแสงจากกระบอกใหญ่มากกว่าสมมุติให้กระบอกเล็กเป็นดาวกระบอกใหญ่เป็นแสงของดวงอาทิตย์เห็นไหมคะลูกเราก็จะสังเกตเห็นได้นักเรียนลองทดลองทำที่บ้านดูนะคะลูก ตรงนี้ให้นักเรียนเขียนตามเดี๋ยวครูจะถ่ายรูปไปให้นะคะลูกแต่ให้นักเรียนลองฝึกเลยนะคะลูกฝึกก่อนนะคะลูกให้นักเรียนฝึก ให้ผู้ปกครองคุณครูนกวานผู้ปกครองนะคะลูกให้ผู้ปกครองลองใช้ไฟฉายกระบอกเล็กกับไฟฉายกระบอกใหญ่ฉายไปที่อะไรคะที่ผนังบ้านก็ได้นะแล้วก็ใช้กระบอกใหญ่ทับไปตามตัวอย่างเลยนะคะลูกอันนี้แหละคือเราจะมองที่เรามองไม่เห็นแสงดาวในเวลากลางวันเพราะว่าแสงสว่างของดวงอาทิตย์มากลบแสงของดาวไว้ทำให้เรามองไม่เห็นดาวนะแต่เราจะมองเห็นดาวและดวงจันทร์ในเวลากลางคืนนะคะลูกวิชาวิทย์นี้แค่นี้นะคะลูก